สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะครับอ่ามีนี้มีพระสวยๆนะครับนำเสนอนะครับทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะครับรายการละสองร้อยเหมือนเดิมนะพี่นะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ อ่าช่องทางการติดต่อนะครับนี่กลางหน้าจอได้เลยนะครับพี่นะ นี่เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ไลน์ผมชื่อเคนนะครับ ถ้าถูกใจพระรายการไหนนะครับแคปรูปมานะครับพร้อมหมายเลข อี พี นะครับพร้อมหมายเลขพระนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับก่อนจะรับชมคลิปของวันนี้นะครับฝากให้พี่ทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆกันทุกวันนะพี่นะอ่าวันนี้ก็มีพระจำนวนหนึ่งนะครับทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับมานำเสนอพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระนางพญาอีกแล้วนะพี่นะ นางพญานะครับเป็นพระ พิมพ์นางพญานะครับเนื้อดำๆนะพี่นะ เนื้อดำๆนะ นะครับ นะครับนี่นะครับเป็นพระนางพญานะครับ นี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ แต่ไม่รู้นะครับสร้างปีไหนไม่รู้นะพี่นะพี่ดูเอานะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สองครับ รายการที่สองอันนี้จะเป็นพระรอดนะครับเนื้อดำๆนะพี่นะ นะครับจะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะผมได้มาทั้งหมดสามองค์นะพี่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเนื้อดำปีเลยพี่ นะครับเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่านะพี่นะ จุ่มรักแบบนี้นะครับดูดิพี่ นะครับ นะครับ ช่วงนี้จะติดสงกรานต์หน่อยนะพี่นะของอาจจะถึงช้านะพี่นะอาจจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับพี่นะ นะครับอ่า นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ อ่ะ เนื้อดำๆนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ รายการที่สามนี่ก็เหมือนกันนะพี่นะเป็นพระรอดเหมือนกันนะครับเนื้อดำปิดปีเลย นะครับ นะครับ เป็นสายวัดกลางบางแก้วหรือเปล่าพี่ นะครับดำๆอย่างเงี้ยเหมือนพวกเพชรกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามีอันนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเนื้อดำปิดปีเลย นะครับ นี่นะครับต่อไปครับพี่รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับเป็นพระแม่นางกวักพิมพ์เล็บมือนะฮะเม็ดเล็บมือนางนะครับพิมพ์เล็กนะครับดำๆนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ได้มาบ้านเดียวกันเลยนะพี่นะดูเนื้อดิโอ้โห เก่ามากพี่ นี่นะครับไปหาที่ไหนเนี่ยสองร้อยบาทเก่าๆอย่างนี้พี่ นะครับ โหอันนี้ด้านหลังมีรอยรอยนิ้วมือด้วยพี่รอยนิ้วมือกดด้วยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับพี่ จะเป็นพระนางพญานะครับโอ้โหพระนางพญาเยอะมากนะครับเพราะว่าผมอยู่พิษณุโลกนะพี่นะ นะครับผมก็หาซื้อพระตามบ้านอะไรเงี้ยญาติพี่น้องก็มาขายให้บ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระนางพญาเยอะนะพี่นะ นะครับนี่นะครับรายการที่ห้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะตัดชิดนะครับ นี่พิมพ์ตัดชิดนะครับตัดชิดหน่อยนะครับ องค์หนาๆเลยนะครับพี่นะ นะครับองค์หนาๆเลยนะครับ อันนี้อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับมันเหมือนเป็นสองสีนะครับเหมือนทูโทนนะพี่ นะครับเหมือนเป็นทูโทนเลยนะครับ รายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับเป็นนางพญาเหมือนกันครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่มากนะพี่ นะครับไม่รู้สร้างปีไหนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่มากอันนี้ด้านด้านจักตอกด้วยพี่ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ นี่นะครับถูดูด้านล่างดิ จักตอกด้วยพี่ นะครับ นะครับ นางพญานี่เขาสร้างกันหลายวาระนะพี่นะ ถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะครับ นางพญานะครับ แต่ไม่รู้ปีไหนนะพี่นะ อ่ะต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะพี่ เป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ ซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรหรือเปล่าพี่น่าจะใช่นะพี่นะ นะครับอันนี้ซุ้มกอนะครับ ส่องดูด้านหลังนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อซุยๆนะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้ดูนะครับร่องวงแขนนะครับ ดูหน้าตานะครับพี่ นะครับดูพิมพ์นะครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะพิมพ์เพิ่มอะไรเนี่ย เอาสองร้อยพอพี่นะ นะครับนี่ครับมนต์เสน่ห์ของพระบ้านนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดก็เป็นพระซุ้มกอเหมือนกันนะครับอันนี้จะออกแบบ มีดินเยอะหน่อยนะพี่นะมันคาบอะไรเยอะๆหน่อยนะพี่นะ พี่ลองดูนะ นี่นะครับ ซุ้มกอนะครับ ถ้าใครได้ไปแล้ว มีกำไรก็ยินดีด้วยนะพี่นะ นะครับน้องเอาไม่แพงสองร้อยนะครับรวมส่งนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีเม็ดอะไรไม่รู้พี่ อ่ะ ประมาณนี้นะพี่นะนี่นะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่เก้านะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาอีกแล้วพี่ นี่มีหูด้วยพี่อันนี้มีหูนะครับ โอ้ด้านหลังมียันด้วยพี่ ปีไหนเนี่ย ตอกเลขเก้าหรือเปล่าพี่เป็นเลขเก้าหรือเปล่า นางหลวงพ่อแดงหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะพี่นะ ลองดูนะ พิมพ์เนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับมียันด้วยองค์นี้นะครับ นี่นะครับ รายการที่เก้านะครับพี่จ๋า อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบนี้ก็เป็น สมกองกันพี่ โอ้อันนี้มอมมาก นะครับ นะครับไม่แต่งเสริมเติมแต่งนะครับพี่มาไงไปงั้นเลยนะพี่นะ อันนี้มอมคลอกเลยพี่ นะครับ นี่นะครับ คราบดินอุดเต็มเลยพี่ โหด้านหลังโหด้านหลังอะไรเป็นเงี้ยพี่ ด้านหลังดูด้านหลังดิพี่โหย นะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดอ้าวนางพญาอีกแล้วพี่ เหมือนพิมพ์เมื่อกี้เลยพี่ตัดชิดเหมือนกันเลย นะครับผมมีอะไรผมก็หยิบใส่หยิบใส่มาเลยนะพี่นะ นะครับตัดชิดเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเนื้อด้านหลังเลย นี่นะครับ พี่ลองพิจารณาดูเอานะพี่นะ นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับอันนี้เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังสร้างโบสถ์นะครับรุ่นหนึ่งสองห้าสี่ห้านะครับวัดท่ากระบอกนะครับ อำเภอเมืองสระแก้วนะพี่นะ นะครับต่อไปครับ รายการที่สิบสามนะครับเป็นพระเหรียญนะครับ นะครับ พระครูธรรม สารวิจิตรนะครับอ่อนนะครับ ยานเตโชนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับสร้างวิหารสองห้าสี่หกนะครับ นะครับวัดน้อยเขาเรียกวัดน้อยนะครับเหรียญวัดน้อยนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบสี่นะพี่นะ นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย สมเด็จ พระวัดพระวันรัตน์นะครับ วงเล็บทับนะครับหลวงพ่อทับเหรอ ใช่ไหมพี่พี่ เนี่ยครับพี่ดูนะพี่นะ อ่า อันนี้ด้านหลังนะครับเป็นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสร้างปีสี่เก้านะพี่นะ นี่นะครับต่อไปครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระเหรียญอีกแล้วพี่ หลวงพ่อ หลวงพ่อเกลื่อนนะครับ หลวงพ่อ สุดใจนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหลนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านหลังนะครับปีห้าสองนะครับชัยนาทนะพี่นะ อ่าต่อไปครับ รายการที่สิบหกพี่ รายการที่สิบหกเป็นโอ้โหพระรอด พระรอดนะพี่เก่ามาก เราส่องดูสิ ดูเนื้อพี่ดูเนื้อเฮ้ยมีกากทองด้วยไหมเนี่ย ตรงกลางหน้าอกอะพี่ทองทองเนี่ย นะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับโหบิดเบี้ยวย่นหมดเลยพี่ นี่นะครับ รายการที่สิบหกนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบหกอ่ะต่อไปครับพี่ รายการที่สิบเจ็ดนะครับโหเป็นนางพญาอีกแล้วพี่ นางพญาอีกแล้วพี่โอ้โหอันนี้องค์นี้หนาตึ๊บเลยพี่โคตรหนาเลย หนามากดูก้นนี่ ดูแน่นตึ๊บเลยพี่ ผงหนาตึ๊บเลยพี่ นี่นะพี่นะ เนื้อออกใสๆหน่อยนะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อออกใสๆนะพี่นะ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลัง นี่นะพี่นะ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมกอเนื้อดำพี่ เนื้อดำนะครับดูพิมพ์เงินก่อนนะพี่นะ นี่ครับเนื้อดำปีเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้นะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่คาบคาบกุเหรอพี่ใช่ไหม คาบกุไหม พี่ดูเป็นจัดเลยนะพี่นะถ้าใช้คาบกุพี่ลุยเลยนะ คาบกุหรือเปล่าพี่เหมือนจะคล้ายปีรันเลยพี่เนื้อคล้ายปีรันเลยนะ ดูดิ เหมือนปีรันเลยพี่ นี่ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ครับน้ำอะไรมันออกจากพระแล้วนะเนี่ยพี่ ความเก่าอะพี่ นะครับเนื้อคล้ายปีรันเลย อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเก้าพี่ รายการรายการนี้เป็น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  แผ่นยันนะพี่นะไม่รู้หลวงพ่ออะไรพี่ นะครับดูนะครับ นี่นะครับมีจานมือเต็มเลยพี่ นะครับ เป็นแผ่นยันนะครับ เป็นแผ่นยันนะครับพี่เป็นตารางตารางนะ พี่รู้หลวงพ่อพี่จัดไปเลยนะพี่นะต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่เป็นรูปรูปเก่าพี่ เป็นรูปเก่านะพี่นะทางภาคเหนือนะครับ พวกแถวเชียงใหม่นะพี่นะเป็นรูปเก่า เป็นรูปเหรียญนะเนี่ย รูปเหรียญเก่าๆพี่ นี่ด้านหลังเขียนด้วยเนี่ยมีเขียน นี่จังหวัดเชียงใหม่เห็นไหมพี่ นี่นะครับ ดูอะไรนะพี่นะ ลองดูเอานะพี่เก่าๆเลยนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วครับทั้งหมด ยี่สิบรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะชอบรายการไหนก็แอด มาที่นี่เลยนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ